สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่แห่งความหวัง พื้นที่ที่เราจะมอบแรงบันดาลใจ กำลังใจ และความรักให้กันครับ ผมอาดัมครับ
และผมมุสตาฟาครับ วันนี้เราอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่เป็นบทเรียนแห่งศักดิ์ศรี ความฉลาดและหัวใจที่มั่นคงครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคของอดุดดาวละ ผู้ปกครองแห่งรัฐ ที่ได้ส่งหนึ่งในนักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่ของโลกอิสลาม นั่นคือท่านกอดี อบูบักร อัลบากิลานี ไปปฏิบัติภารกิจ ยังราชสำนักของพระมหากษัตริย์แห่งโรม หรือจักรวรรดิไบเซนไทน์ในขณะนั้นครับ พอไปถึงพระราชาแห่งโรมก็ได้ยินชื่อเสียงของท่าน จนต้องคิดแผนการบางอย่างครับ พระองค์เองรู้ครับว่า ท่านอัลบากิลานีจะไม่มีวันก้มลงจุมพิตพื้นดิน ต่อหน้าพระองค์ อย่างที่ชาวโรมันทำกันในราชสำนัก เป็นพิธีคารวะที่ชาวโรมันถือปฏิบัติมาโดยตลอด พระองค์วางแผนจะให้ท่านอัลบากิลานีต้องผ่านประตูเตี้ยๆที่วางบัลลังก์ไว้ข้างในทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยต้องก้มผ่านไปโดยอัตโนมัติ คล้ายกับยอมคารวะโดยไม่รู้ตัว
แต่ท่านอันบากิลานีของเรานั้นไม่ธรรมดาครับ พอเดินมาถึงหน้าประตูนั้น ท่านหยุด คิด และเข้าใจทันทีว่านี่คือกับดักของพระราชา
ทันทีที่รู้ท่านอัลบากิลานีเลือกที่จะหันหลัง แล้วเดินถอยหลังผ่านประตูนั้นไปครับ โดยที่ใบหน้ายังหันไปทางพระราชาอยู่ตลอด ไม่ยอมก้ม ไม่ยอมอ่อนข้อ ไม่ยอมลดศักดิ์ศรี แต่ก็ยังให้เกียรติพระราชาด้วยเช่นกันครับ
เมื่อท่านเดินผ่านเข้าไปถึงด้านใน พระราชาถึงกับประหลาดใจครับ ไหวพริบแบบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ความฉลาดแบบนี้ทำให้พระราชาเกิดความเคารพท่านขึ้นมา โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยครับ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ท่านอัลบากิลานีแสดงให้เห็นว่า เราสามารถรักษาหลักการ โดยไม่ต้องสร้างศัตรู และยังทำให้คนที่คิดจะเอาเปรียบเรากลับเคารพเราได้ด้วยครับ
เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เราต้องกล้าหาญในการยืนหยัดกับหลักการที่ถูกต้อง เราต้องเฉลียวฉลาดรู้ทันสถานการณ์ และเราต้องให้เกียรติผู้อื่น แม้จะต่างศาสนา หรือต่างวัฒนธรรมก็ตามครับ
ศักดิ์ศรีไม่ใช่สิ่งที่เราขอให้ใครมอบให้ แต่มันเกิดจากการกระทำของเราเองครับ
ในพื้นที่แห่งความหวังนี้ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่า แม้โลกจะพยายามกดเรา แต่เรายังมีทางเลือกเสมอ ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องอ่อนข้อ แต่ก็ไม่ต้องสร้างความขัดแย้ง
ขอให้ทุกคนจงภูมิใจในศักดิ์ศรีของมุสลิม และใช้ชีวิตด้วยความฉลาด ความกล้าหาญ และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังนะครับ
วันนี้ผมอาดัม และผมมุสตอฟา ขอฝากเรื่องราวดีๆ นี้ไว้ในหัวใจทุกคนครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์